จากเหตุการณ์การปะทะกันระหว่างทหารไทยและกัมพูชาที่เกิดขึ้นล่าสุดครับ กัมพูชาได้เปิดฉากยิงก่อน โดยไม่คำนึงถึงหลักมนุษยธรรมและความปลอดภัยของประชาชนผู้บริสุทธิ์ครับ ผมต้องการถ่ายทอดความจริงนี้เป็นภาษาจีน เพื่อให้ประชาคมอาเซียนและสังคมโลกได้รับทราบและเข้าใจสถานการณ์ที่ถูกต้องครับ 自12月7日下午2点15分起，泰柬边境持续发生武装冲突，由柬埔寨方面率先挑起，造成泰国士兵伤亡。政府已紧急撤离边境居民至安全中心，确保人民生命安全。泰国从未主动挑衅或入侵他国，但绝不会容忍主权受到侵犯。泰国将以理性与克制处理局势，坚持和平、人道与安全为核心原则。และอย่าลืมแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ เพื่อให้ประชาคมอาเซียนและสังคมโลกได้รับทราบความจริงกันครับ